ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมไปวันนี้จะมาเล่นเกม minecraft ทดลองนะครับ ทดลองเล่น minecraft กันนะ วันนี้ก็ไปก่อนจะไปดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ ก็ไปไปดูกันเลยกันดีกว่า อย่างแรกเลยผมก็จะมาตัดไม้กันนะครับ โอเคนะครับ เราขุดมาแล้วก็เราก็จะมาอย่างนี้ แล้วก็ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บอ่า แล้วก็เราก็จะมาสร้าง pickaxe นี่นะครับ ต่อไปเราก็จะมาหาหินนะครับ ซึ่งต้องหาตามถ้ำเนาะ What the โอ้โห ว้าว damn น่าจะลึกไปหน่อยนะครับ น่าจะไปหามันอื่นดีกว่าเนาะ
A few minutes later.
โอเค อย่างเงี้ยเราก็ทำประมาณนี้น่าจะพอได้อยู่ แล้วก็ไปขุดหินกันเลยครับผม โอเค เราได้หินประมาณสักยี่สิบก้อนน่าจะพอนะครับ เราก็จะเอ่อทำเดี๋ยวทำอันนี้ให้หมดเลย นี่ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้เราก็ไปหาที่ที่ทำอ่ะ ตรงนี้ก็ได้ ทำ pickaxe ทำดาบนะครับ ทำขวานเนาะ อย่างนี้ประมาณ อ่า แล้วก็ไป เราไปหาอย่างอื่น ไม่ใช่อย่างอื่นสิ โอ้หมู่บ้าน โอ้เย่เบเบ้เยี่ยม แล้วก็ตัดไม้ต้นนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวนี้เราไป loot ของดีกว่า โอ้เตียง มาขโมยเลย ต่อไปวูบ้านหลังนี้สูงแฮะ โอเค โอเค อันนี้เป็นเป็นเรามีเตียงแล้ว โอ้ถ่าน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 ดีดีดีเนื้อเนื้อเนื้ออ่าโอเค บ้านหลังนี้น่าจะมีเพชรอยู่
Yeah, boy.
โอ้ว้าวว้าว amazing ว้าวโอ้เย่เบเบ้บ้านหลังนี้ดีมาก เขาขายอะไรเหรอคนนี้ ออกมาไปดีกว่า This iron golem man What the hell บ้านหลังนี้เกิดอะไรขึ้น ทีนี้เราได้ถุงนะครับถุงเก็บเนาะ เก็บอันนี้ไป เดี๋ยวอันนี้ไม่เกี่ยว มาแทนเลย อ่าฮะ อันนี้เก็บไป
One minute, thirty-seven seconds later.
เราก็ผจญภัยต่อ ทีนี้เราก็จะไปที่ที่ไหนดี เจอเลวินไม่อะโอ้ หิว ตรงนี้เจอโคตรมาอภิมหาธรรม ก็เจอหมู อืม โอเคแล้วนี้แล้วโอเค เราข้ามมาอีกฝั่งแล้วนะครับซึ่งเบอ๋อ no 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 biome plain biome plain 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 เออ plain ใช่ป่าวะไม่ใช่ดิ plain อยู่นี่เอ๊ะ เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้ biome อ๋อ biome plain นี่ biome plain อันนู้นน่าจะภูเขา เรา ไปไหม ไปดีกว่าไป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 
One hour later.
ทีนี้เราก็จะมาถลังไม่ใช่ถลัง ถล่ม เอ่อภูเขา นะครับ ถล่มภูเขาเออไม่ใช่ดิถล่มภูโอ้พูดอะไรเนี่ยงงแล้วเนี่ย มาตัดไม้เออถล่มถางป่า โอเคอันสุดท้ายอันนี้ผมก็ได้ตัดมายี่สิบสอง ก็แบ่งครึ่งครึ่งเอ้ยไม่ใช่ดิ อ่านี่ไง นี่ก็ขาไปโอ้โหได้มา stack กับสิบสาม กูดกูดกูดอืมเราจะไปหาที่สร้างบ้านกันนะครับ ซึ่งประมาณในคลิปนี้ผมก็จะเป็นสร้างบ้าน แล้วกันนะครับ สร้างบ้านทำเลดีๆหาทำเลสร้างบ้านนะครับประมาณนั้น ตรงนี้มีโอ้โห let's go เสียง skeleton นะ ผมเกลียด skeleton นะ โอ้โอ้ติดอะไรเนี่ยโอ้ยเฮ้ย โอ้ มันก็ใกล้จะมืดแล้วนะ อืม โอ้ อืม โอ้มันจะมืดแล้วว้าว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ามาตรงนี้ มาตรงนี้ มาตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้ อืมสังเกตมุมโอ้ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นน่าจะเหมาะสร้างบ้าน แต่ตรงนี้เรานอนก่อน แล้วก็เดี๋ยว หาครับ อะไรอย่างงี้ อ่าตรงนี้แล้วก็ ไม่มีไม่มี นอนโอเคนะครับเราเช้าแล้ว ล่ะเราไปหาทำเลสร้างบ้านตรงนู้น ปึ๊บอ่าอ่าฮึบอ่า ดีจริงๆเลย อุ้ยหมา
You are my sunshine.
โอ้โห
One hour later.
ผมว่าผมจะขุดหินเพิ่มไปกว่า แต่ต้องทำทางลงก่อน อย่างนี้อ่าโอเค let's go ขุดถ่านอะไรเพิ่มอย่างงี้ดีกว่า โอเค เราได้หินมาจำนวนหนึ่งละ สามเอ็ดก้อนน่าจะพอได้อยู่ ขุดถ่านอีกสักนิดนึง อ่ะครับ เราได้มา ยี่สิบสาม ก้อนแล้วก็น่าจะเพียงพอ สำหรับการเอาตัวรอด นะครับ โอ้ย โอเค ขึ้นไปละ อืม ไปทาง ฝั่งโน้นไหม น่าจะดี อ๋อไม่ ไม่อะ ไปทาง ไป ตีเลย โอ้เป็นไบโอม โอ้ what the อะไรเนี่ยอุกกาบาตตกอ่ะเนี่ย ไม่เข้าเพิ่มอุกกาบาตมาด้วย โอ้โนโอ้โห โอ้ โหโหโหลึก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  กลัว ทารัสโลโฟเบียกำเริบ เราต่อตัว ไปไอ้นี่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 เออ โอ้อะไรเว้ยโอ้ this is a plane again man หรือเปล่า เป็น plane อีกแล้วเหรอ โอ้ย โอ้ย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 ไปไปไปโอ้ยโอ้ย ไปเราไปไบโอม plain
A few minutes later.
โอ้ แถวนี้ที่ทำเลสร้างบ้านตรงนี้ดีอะเนี่ย อืม เดี๋ยวผมลองดูก่อน อืม เดี๋ยวนะ โอ้ผมว่าตรงนี้ก็ดีนะ เออ ผมว่าตรงนี้ก็ดี งั้น ไหนๆเราก็ได้ทำเลสร้างบ้านละ ก็ผมก็ขออนุญาตนะครับ ผมก็ขออนุญาตขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าเกิดชอบฝากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ก็แค่นี้แหละครับ แค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย